가슴이 떨려와 자꾸 미안. 네 앞에만 서면 난 너만 보면 이게 아닌데 내 맘은 그게 이런 게 아닌데 예쁘게 말하고 싶었지만 내 맘.
ตอนนี้ก็ห้าโมงแลงอยู่สวีเดนเนาะจ้ะพี่น้องยายโสกะเลิกงานแล้วก็ย่างนำทางจ้ะพี่น้องเฮ็ดคลิปผักกูดเนาะเก็บผักกูดนะก็มีดราม่าเนาะจ้ะพี่น้องก็ดราม่าอีหยังก็ว่า ผู้ลางคนน่ะเพิ่นมักคลิปธรรมชาติคลิปเก็บผักเก็บหญ้าในต่างแดนเนาะอันนั้นคือเพิ่นตั้งใจเขามาเบิ่งจ้ะผู้ตั้งใจเขามากวนก็เขามากวนพี่น้องบ่แม่นบ่อีหลีเติบยายโสก็บ่อยากเฮ็ดคลิปบ่อยากได้ดอกพี่น้องที่ถ้าบ่อีหลีเติบยายโสก็บ่อยากเฮ็ดคลิปมาเว้ามาหยังเนาะบ่อยากมีคอนเทนต์แบบว่าเออดราม่าออกดราม่าจังซี่นะบ่อยากมีดราม่าเนาะยายโสอยากเฮ็ดคลิปแบบม่วนๆไปจังซี่นะพี่น้องอืมเฮ็ดคลิปม่วนๆแบบคลิปธรรมชาติที่เขามาเบิ่งอีหลีอีหลอการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอีหลีจังซี่นะบ่แม่นว่าเขามากวนกันเนาะจ้ะเนาะเขามากวนแนวใดคันคือจังยายโสเฮ็ดคลิปผักกูดคลิปคลิปอื่นก็บ่มีหยังแต่ว่าถ้าคลิปเก็บผักกูดเนี่ยก็คือมีดราม่ามาเออคือจังอ่ายายโสเก็บให้เบิ่งก่อนเปิดคลิปเนาะถ้ายายโสเก็บหมดเก็บหมดสุยอดคันยายโสเล่าเอาจังสิก็ว่าคือเก็บหมดสุม่วงสุยอดแท้คือเก็บเบิดเก็บเสียงแท้บัดว่าอ่าคือกินจิบหายแท้บ่ให้มันเกิดอีกตี้บัดว่าอันคันถ้ายายโสเจ็บจงไว้จงไว้เฮ็ดอีหยังคือบ่เจ็บเบิดสุยอดเดี๋ยวมันก็ปงอีกตัวผู้ลางคนบัดว่าแบบนี้จังซี่นะหน้าหน้าจิตตังพี่น้องหน้าหน้าจิตตังก็จักสิเฮ็ดจังไดจักสิเก็บจังไดจังสิถูกใจเนาะอันนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังจ้ะยายโสเป็นคนสาธารณะอยู่ก็จริงพี่น้องแต่ว่าเฮ็ด YouTube เนี่ยคือคือเป็นคนสาธารณะเนาะแต่ว่าเป็นสาธารณะอยู่ก็จริงแต่ว่าถ้ามาคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ว่าให้กันหลายก็คือบ้านของเฮาเนาะลางเที่ยเฮาก็อยากปกป้องบ้านของเฮาบ้างจังซี่นะถ้าคอมเมนต์ดีๆหรือว่าติเตียนกันก็พร้อมที่สิปรับปรุงจังซี่นะการเฮ็ดอ่าคลิปเฮ็ดหยังก็ได้ยายโสเอ้ยเป็นซั่นจังซี่ยายโสก็พร้อมที่สิปรับปรุงรับฟังหรือบ่แม่นว่าเอ่อเขามาหน้าบ้านเฮาก็สิมาด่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 าแบบว่าก็บ่อยากได้บ่อยากได้ยอดวิวคนด่าคักปานนั้นพี่น้องเออบ่อยากได้ยอดวิวคนด่าคักปานนั้นการที่เฮ็ดคลิป YouTube เนี่ยก็คือเป็นงานอดิเรกของยายโสจ้ะเพราะว่ายายโสมีงานประจำเฮ็ดอันนี้เฮาเฮ็ดเพื่อม่วนความม่วนความซื่นเนาะมีเวลาเฮาก็จังไปเฮ็ดไปถ่ายทำจังซี่นะเฮาก็บ่ได้ว่าเฮ็ดประจำจังซี่นะ เพราะว่างานเฮาก็มีอยู่แล้วเฮาก็มีงานประจำเฮ็ดอยู่แล้วจั่งซี้นะเฮ็ดเพื่อม่วนๆไปจั่งซี้นะคือคอมเมนต์ที่อันไหนที่ลบๆนี่คือยายโสก็แค่เอาออกนะจ๊ะเนาะเอาออกได้จ้ะเด้อขออนุญาตเอาออก ถ้าคอมเมนต์ใดที่ลบๆจนเกินไปหลายจั่งซี้นะ แบบว่าก้าวก่ายเรื่องของเฮาจนเกินไปหลาย ก็แค่ว่าเฮามาเก็บผักเก็บหยังจั่งซี้นะให้เบิ่งอยู่ต่างแดนจั่งซี้นะก็สิมา ว่าให้กันด่ากันจั่งซี้นะมันก็บ่แม่นบ่ใช่เนาะเออก็คือเอาออกเลยจ้ะ เออก็นี่แหละจ้ะก็มาเว้าสู่กันฟังจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะขอบคุณผู้ที่ติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าเด้อจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า